อ้าวหมีตัวใหญ่จังเลย
นอน สวัสดีครับ วันนี้ภูอยู่ที่มาชิวดีครับ ที่เส้นทาง
ทางขึ้นสะเมิง
ขึ้นสะเมิงครับ อยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับ แล้วมีรูปกระต่าย
น้องอยู่ไหน
น้องอยู่
ข้างใน
ในร้าน
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามันมีอะไรมั่งไปร้านอะไรนะลูก
เป็นร้านกาแฟร้านอาหารครับ
ร้าน มีอาหารให้กินด้วยไป
มีอาหาร
เร็วๆน้องอยู่ไหน
ตอนนี้ ฝนเพิ่งตกเสร็จนะครับ
หยุดฝนหยุดตกแล้ว
ฝนหยุดแล้วเมื่อกี้ฝนตกหนักเลย
ครับ
โอ้ยน้อย สาวน้อย
เฮ้ ย
สาวน้อยอยู่นี่ได้ไง
ใช่ ไปแล้วเข้าไปหาน้อง
ไม่ขี่
สวัสดีค่ะ เอาหลับแล้วอาหารแล้วป่ะ
ตอนนี้เราสั่งอาหารแล้วเราสั่งเฟรนช์ฟรายกับน้ำครับ
เดี๋ยวเราไป
ค่ะ
สำรวจข้างนอกกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปสำรวจ
ได้นะอย่าเอาแป้งไป น้ำชมพู
ค่ะโอเคค่ะ
เดี๋ยวเราถ้าคราวนี้เราไปสำรวจด้านนอกกันก่อนนะคะ
มาแกะอยู่ตัวนี้คนนี้
มันไม่ขึ้น พี่ภูเค้กน่าทาน
เค้กด้วย มีเค้กช็อกโกแลตมีเค้กอันนี้ด้วย
สวย
อันนี้คือเป็น พายเหรอ
ใช่ไหม ไปเร็วพี่เขารับของเราได้แล้วเร็วดูข้างนอกเร็ว
มาไม่เอามาโพวี่กับสีฟ้า
ใช่เดี๋ยวพี่เขามาเนี่ยพี่เขาตามเรามาแล้วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วเลย มาเร็วระวังลื่นพี่ภูช่วยน้อง ไปเร็วเร็ว
อุ้ยบรรยากาศร่มรื่นมาก ร่มรื่นมากเลยครับ โอ้มีน้ำไหล
โอ้โห
น้ำรั่ว
อ่ะเดี๋ยวเราไปก่อนเราไปข้างหน้าก่อนเราไปข้างหน้าก่อน
อุโมงค์
ไม่วิ่งนะคะระวังน้องล้มนะ
อุโมงค์อุโมงค์ อุโมงค์มิติ
มาเร็ว
ไปใน
โอ้โห มาแล้วพี่เข้ามาแล้ว ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย
ตรงนี้เป็นที่นั่งเล่นหรือว่าจะกินกาแฟตรงนี้ก็ได้
มันเปียก พี่เขาเอากาแฟมาให้แล้ว
ขวัญ กินกันเลยไหม
ไหนโชว์หน่อยสิ
อร่อยไหม ขอกินหน่อย
อุ้ย นี่ค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ
อร่อย มันมีนมชมพูปนอยู่ด้วย
ใช่ มันเป็นเรนโบว์
มันเป็นนมชมพู แล้วก็สีน้ำเงินคืออะไร อร่อย
สีฟ้าหรือเปล่า
เราสามารถตักกินอันนี้
เปิดฝาสิ โอ้โห หัวชนกันละ <laughs> อร่อยไหมคะคนสวย
อร่อยไหมคะ
มาแล้วลบลบลบ
ลบลบลบ เฮียโต๊ะ
เคลียร์โต๊ะเร็ว โอ้โห โอ้โห
โอ้ ฟิงฟ้า
ใครลูกในดงไหมคะ ค่ะ โดงว่างแล้ว เข้าไปได้ใช่ไหมคะ ค่ะจะไปเปิดให้ค่ะ อ๋อ
มามันประตู
รถซิปไงลูกนี่ไง
สูง
เดี๋ยวแม่เปิดให้เอง ว้าว
อันนี้มี
เข้าไปเลย
เลย
โอ้โห
แย่อิ่มจังเลย มันคือของปลอมมันคือของปลอม
มีอะไรคะ โอ้สวยจัง เอ้ามีตัวใหญ่จังเลย
นอน ตายแล้วค่ะตายแล้ว
พี่ ขวัญขี่พี่ภูขี่หลังพี่ภูเลย
แม่นะ
โอ้โห
แม่มีแอปเปิ้ลด้วยเหรอแต่มาเป็นของปลอมมันเป็นของปลอม
ของจริงของปลอม กินได้ไหมเนี่ยอ้ำอ้ำอ้ำ
มันเป็นของปลอม
สวยจังเลย
สวยมากมีแอร์อันเล็กเลย
ใช่ค่ะมันข้างในจะเย็นสบายใช่ไหมคะเพราะว่าเขาเปิดแอร์ให้เรา
เปิดแอร์ให้แล้วทำไมหมีจมูกมันใหญ่จัง
ไหน
ดูนะดูนะ
นั่งตรงไหนดี
อันนี้มันทำจากพลาสติกใช่ไหม
ครับเป็นพลาสติก
อุ้ย
อย่านะ เอาหลับเลยเด็กๆเรา
หลับเลย
เอา ขวัญไม่กระโดด เราถ่ายแล้วถ่ายรูปอ่ะให้คุณพ่อถ่ายรูปแล้ว อุ้ยถ่ายรูป ไหนบอกว่า
ว่าไง
ไหนบอกว่าจะเรียบร้อยไงคะนั่งลงแล้วคนสวย พี่ภูช่วยน้องครับ ยัง
ไว้ตรงนี้
โอ้โห
รถไฟ
ดูสิ
เขาเหมือนกินได้ขนาดเป็นรสเผ็ด
เด็กๆเหนื่อย เด็กๆเหนื่อย เด็กๆเหนื่อยสนุกไหมครับ
แม่กินไหม
สนุกไหมครับ
สนุกครับแม่กินไหม
ครับสวยไหมลูก เดี๋ยวเราต้องไปเดินดูข้างหน้าอีกนะ
สวย
เรายังเดินไม่ทั่วเลย
มันเยอะไม่
เราอยู่ที่ไหนนะเนี่ย
มาชิวดี
โอ้อะไรคะ
มาแล้วชิวดีจริงๆ
<laughs>
เผ็ด
เผ็ดอันไหนเผ็ดลูกจ๋า
อันเนี้ยมันเป็นรสพริก
เนาะ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดนะที่ช่วยไหน พี่ภูแกะให้แม่หน่อยค่ะ
โอเค
ได้ค่ะ อ้ำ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  อู้ มาแม่จะกิน กาแฟ ว้าวขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาทิชชู่
ตรงนี้เป็นที่ของเราทั้งหมดเลย
ใช่เป็นไงครับร่มรื่นไหม
ลมลื่นมาก
อ้าว
ไม่
ขวัญมันหนูจะกระโดดเหรอลูก เขาให้นางนั่งลงได้ไหมเปียกไหมลูก
มันไม่เปียก
ปูระวังขวัญคนจ้าระวัง
ขวัญ
พี่ปูนั่งลง โอ้ นอนได้ไหมหนูน้องนอนโอ้ยเปียกดูกางเกงน้องดีเปียกลุกขึ้นมา ลูกเปื้อนแล้วลูกพี่ภูพาน้องลุกขึ้นมาแล้วไปเดินเล่นข้างนอกดีกว่า
ไอ้
จะลงได้ไหมเอ่ย ว้าย
ตกไหม
กระโดด พี่ภูอุ้มน้อง
เปียกไหมเปียกไหมกางเกง
อะไรนะครับ พาขวัญเตรียมหมอนจะนอนละ
ฝนตกทำยังไงดี
ไม่ได้กลับบ้านแล้ว
แปว ไม่ได้กลับบ้าน
อะไรนะคะ
ไม่ได้กลับบ้านเลย
ไม่ได้กลับบ้านแล้ว โอ้โห พี่ภูกินเรื่อยเลย
เดี๋ยวฝนหยุดตก
มันไม่มีอะไร
ไอ้อุ้ย
ฝนตก
อุ้ยเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่คือบรรยากาศก็จะมีเป็นน้ำแล้วก็จะมีเป็นที่ให้เรานั่งนี่ครับแต่ฝนตกเรานั่งไม่ได้ ทุกคนเราเห็นสะพานตรงนู้นด้วยเราไปกันดีไหม นู่นเราเห็นสะพานตรงนู้นเห็นไหมที่มันเป็นสีเขียวนั่นน่ะตรงที่เห็นไหมเดี๋ยวเราไปกันไหมครับ ไปกัน ทุกคนมีดอกกุ้ยมาสีขาวสีชมพูแล้วก็มีดอกอะไรเนี่ย ไม่รู้นะครับทุกคนมาแต่มันเป็นของปลอม เดี๋ยวเราจะไปกันเลย
พี่ภูครับ <laughs> พี่ภูก็ตก ไปเลย ไปเลยไปเลย น้องอยู่ไหนเอ่ย
น้องอยู่นู่น แต่ไม่เห็นน้องเลย
พี่ภูดูน้ำ
มีน้ำแล้วตัวนี้
ภูครับ ดูน้ำสิ
เอ้ยน้อง
สีโอวัลตินเลย
สาวน้อย สาวน้อยร้องไห้
ตอนนี้ฝนตกนะคะ และเราก็กำลังจะกลับกัน มีตรงไหนอีก มีตรงไหนให้เรา ป่ะ ขึ้นไปเลย
ลงไหม
ครับ
เราจะทัวร์ทั้งหมดในร้าน
ใช่ แต่ว่าฝนมันตก มีที่นั่งตรงนี้ด้วยนะคะ
ตรงนี้คือที่สั่งกาแฟ
ใช่ครับ ต้องไปสั่งอาหารที่เคาน์เตอร์
แล้วตรงนี้เป็นโต๊ะที่นั่ง
ครับ ดูต้นไม้ ดูฝั่งโน้น นู่นนู่นต้นไม้สีชมพู สวยเลยลูก มีต้นอะไร อ๋อ นู่นลูกนู่นนู่นนู่น อุ้ยอุ้ยขวัญระวังลูก
อันนี้เป็นเลโก้ ที่ให้เราเล่นด้วย
ชิง มีชิงช้าให้หนูเล่นด้วย
ตัวที่ให้เราเล่น
ดูมีชั้นบน มีข้างบนด้วย ขึ้นไปดูไหม ขึ้นไปข้างบนไหมลูก
เรามีของเล่น
ใช่ครับ ขึ้นไม่ได้ ว่าไม่ขึ้นดีกว่า
ทำไม
ฝนตกเดี๋ยวลื่นลูก ไป มีที่ให้นั่งข้างบนด้วย แต่เราไม่ขึ้นไปดีกว่า
คือขวัญอยากไปเล่น
เพราะว่าฝนมันลื่น
ขวัญอยากเล่น
อยากได้เข้าไปข้างในเหรอ อ๋อ มาสิ มาสิลูก มาพี่เขาให้เล่น อึ๊บ
ขวัญถอดรองเท้า
ถอดรองเท้า
มันก็จะมืดมืด ที่มาชิวดีก็จะมีชิงช้ามีที่ต่อเลโก้ให้เด็กเล่นนะคะ เป็นแบบนี้แล้วก็มี
ฝั่งโน้นมีอะไรลูก
แทมโพลีนกับชิงช้าแต่
ด้านข้างฝั่งโน้นจะมีแทมโพลีนแล้วก็
แล้วก็ชิงช้า
สไลเดอร์
สไลเดอร์
ใช่ชิงช้าอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
แต่ ใช่ครับชิงช้าอยู่ตรงนี้ แต่ ฝนตกก็เลยไม่ได้ออกไปเล่น
ใช่ครับ
ก็เลยก็ต้องรอก่อน
มีอะไรมั่งลูกข้างในมีอะไรมั่งครับ
ก็จะมีเป็น
โดมไหม
โดมเอาไว้ถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆแล้วก็จะมีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มด้วยครับ
มีจุดถ่ายรูปหลายจุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดูของหนู
ชอบไหมครับ
ดูของหนู
ชอบครับ
ดูของหนู ขวัญชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
งั้นภูขอและพาขวัญขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ภูกับน้องพาขวัญนี่นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ขวัญจ้า
บ๊ายบาย
ขวัญจ้า ค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ